สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love Tarot ค่ะ วันนี้หัวข้อคลิปก็คือ รักครั้งนี้บุญหรือกรรมนำพานะคะ การอ่านนี้เป็นการอ่านโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ฟังเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้น คลิปนี้ไม่มีระยะเวลาคุณสามารถเข้ามาฟังเมื่อไหร่ก็ได้ หากชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง Love Tarot ด้วยนะคะ วันนี้เรามีไพ่มาให้เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ ทำสมาธิแล้วก็เลือกกองไพ่ของคุณได้เลยนะคะ หากใครเลือกได้แล้วเรามาดูคนที่เลือกกองที่ 1 กันค่ะ หัวข้อคลิปวันนี้ก็คือ รักครั้งนี้บุญหรือกรรมนำพาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคนกองแรกกันเลยค่ะ คนที่เลือกกองแรกนะคะ เมื่อชาติที่แล้วคุณอาจจะเป็นคนที่มุ่งแสวงหาแต่เงินทอง หรือชื่อเสียงเกียรติยศก็ได้นะคะ ไม่ว่าผู้หญิงคนไหนที่เข้ามาหาคุณ คุณก็จะไม่สนใจเหลียวแลเลย ดูจากไพ่ใบนี้นะคะ กอดอกแน่นเลย คือสนใจแต่เรื่องของตัวเองเท่านั้น จนใครๆหลายคนต้องผิดหวังเสียใจจากคุณไป พอมาถึงชาตินี้ พอคุณอยากจะยื่นความรักให้กับใครสักคนบ้าง คนคนนั้นก็จะเงียบหายไปเลยนะคะ ไม่ตอบสนองไม่สนใจคุณเลย ไม่ว่าคุณจะเจอผู้หญิงหรือผู้ชายคนไหน ไม่ว่าจะเป็นในสื่อโซเชียลหรือในชีวิตจริง คุณก็จะคุยกับใครหรือคบกับใครได้ไม่นานนะคะ คนคนนั้นก็จะเงียบหายไปเลยทำให้คุณนั้นต้องรู้สึกผิดหวังเสียใจแล้วก็เดียวดายค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคนที่เลือกกองที่2กันต่อเลยค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ หัวข้อคลิปก็คือ รักครั้งนี้บุญหรือกรรมนำพา ที่จริงคุณเป็นคนที่จริงจังจริงใจกับความเป็นคนซื่อสัตย์ในความรักมากนะคะ แต่ที่ผ่านมาเหมือนคุณยังไม่เจอความรักที่คู่ควรกับคุณ สิ่งที่คุณมอบให้สักที ไพ่กำลังจะบอกคุณว่า คุณจะได้เจอคู่ที่เหมาะสมกับคุณแน่นอน เป็นคู่ที่เหมือนกันมากๆค่ะ คุณและเขาจะเป็นคนที่ขยันขันแข็งทำมาหากินมากๆ เขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่ ศีลเสมอกันกับคุณนะคะ หากคุณทั้งคู่ จะเป็นคนที่มีและคุณทั้งคู่เนี่ยค่ะ จะเป็นคนที่มี passion ในการทำงานและการใช้ชีวิตมาก และเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันยังมีความร้อนแรงต่อกันสูง ได้ด้วยนะคะ หากคุณได้ลงเอยครองคู่กันเมื่อไหร่ ทรัพย์สมบัติมากมายและความสุขความเพียบพร้อมจะวิ่งเข้าหาคุณ คุณทั้งคู่จะเป็นคู่ที่ร่ำรวยด้วยทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลแบบที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะคะ ต่อไปเรามาดูคนที่เลือกกองที่3กันต่อเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูคนที่เลือกกองที่3นะคะ หัวข้อคลิปคือ รักครั้งนี้บุญหรือกรรมนำพานะคะ คนกองที่3นะคะ คนกองนี้จะไม่ใช่ความรักแบบคู่แฟนนะคะ แต่จะเป็น ความรักแบบครอบครัวค่ะ ที่คุณเติบโตมาสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนฝันร้ายที่ติดอยู่ในใจของคุณมาเนิ่นนานก็คือ การขัดแย้ง การ ไม่ลงรอยกันของคนในครอบครัวค่ะ อาจด้วยฐานะทางการเงินในครอบครัวของคุณไม่ค่อยจะสู้ดีนัก มันจึงทำให้เกิดความขัดสนในครอบครัวนะคะ ขัดสนเรื่องเงินเรื่องทองค่ะ และเกิดความวุ่นวายใน ครอบครัวเกิดการไม่เข้าใจกันในหมู่พ่อแม่พี่น้อง และสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่สามารถ ที่จะหันหน้าไปพึ่งใครได้เลยนะคะ เพราะจะหันหน้าไปทางไหนก็จะเจอแต่ความขัดแย้งไม่เข้าใจกัน จะทำให้คุณ จนทำให้คุณเนี่ยต้องตัดสินใจหนีออกจากที่นั่นก็ได้นะคะ และในท้ายที่สุดคุณก็ได้มาพบเส้นทางชีวิตของตัวเองและค้นพบว่าการได้ออกมาใช้ชีวิตเพียงลำพังคนเดียว นั้นคือความสุขที่แท้จริง มันทำให้คุณได้ปลดปล่อยความรู้สึกเก่าๆเหล่านั้นทิ้งไป และมีชีวิตใหม่ในแบบที่เป็นตัวของตัวเองได้อย่างสบายใจที่สุดค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ